เอ้าทำไมอะ
เขาขี้โม้
เราชอบคนขี้โม้เหรอ
ใช่เขาเป็นกองหลังดีสุดในโลกไงคะ
<laughs> สวัสดีครับแนตเทอรีนครับนี่คือรายการขอบสนามถามตรงๆนะครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแนตเทอรีน ดุสิตาค่ะ
แนตเทอรีนตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ทำงานค่ะ
ครับพี่รู้ครับหมายถึงทำงานอะไรอยู่บ้าง
<laughs> ตอนนี้กำลังจะทำ YouTube กับพี่ๆเสือร้องไห้ค่ะ แล้วก็กำลังจะมีรายการฟุตบอลกับพี่เบลขอบสนาม แล้วก็กำลังจะมีผลงานเกมต่างๆ cast เกมร่วมกับพี่ๆใน Hashtag eSport ค่ะ
โอเคครับตอนนี้แนตเทอรีนกำลังอยู่ในรายการขอบสนามตรงๆซึ่งเป็นรายการที่จะให้แนตเทอรีนเลือกคำตอบระหว่างสิ่งนั้นกับสิ่งนี้คือเขาเรียกว่าห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบพร้อมเลยนะ
พร้อมไหมคะ
โอเคครับร้องหรือเต้น
ร้องค่ะ เพราะว่าหนูร้องเพลงเพราะระเบิดเวลา
เออดีพี่ว่าเพราะอันนี้คือสุดยอดละลื่นไม่ลื่น
ไม่ลื่นค่ะ แชมป์ชัวร์
แต่ชัวร์อยู่เหรอยังชัวร์อยู่เหรอ
ไม่ชัวร์เพราะโควิดนี่แหละ
<laughs> เป็ดหรือว่าหงส์ดี
หงค่ะ
ไม่เอาเป็ดเหรอฮะ
เพราะว่าเราสง่างาม แต่หนูชอบกินเป็ดค่ะ ข้ามไปข้ามไป
<laughs> ซาร่าหรือมาเน่ครับ
ซาร่าค่ะ อยู่ในดวงใจมานานแล้ว
มาติปหรือลอฟเลน
ลอฟเลนค่ะ
เอ้าทำไมอะ
เขาขี้โม้
เราชอบคนขี้โม้เหรอ
ใช่ เขาเป็นกองหลังดีสุดในโลกไงคะ
<laughs> โรเจอร์หรือว่าคล็อปดีครับ
คล็อปค่ะ
เฮนโดกับเจอราร์ด
เจอราร์ดค่ะ
ไม่ชอบเฮนโดเหรอ
ชอบแต่ว่าต้องเลือกไง
คาริอุสกับอาเดรียน
อุ้ยอุ้ยไม่เลือกได้ไหมเนี่ย อุ้ย
เอาไงดีอ่ะ
เอาเอาอันเนี้ยละกัน
โอเคทำไม
ยัง อุ้ย
<laughs> โอเคครับ
อุ้ยไม่อยากเลือกเลยอ่ะ พี่ไม่มีไม่มีตัวเลือกดีกว่านี้ให้เลือกใช่ไหม
มีมีตัวเลือกอื่นก็คงเป็นเอ่อ
แบบพี่พี่น่าถามแบบคาริอุสอลิซอนอย่างเงี้ยหรือแบบ
จริงๆสคริปต์คือเขียนว่าคาริอุสกับอาริซอนแต่พี่
เนี่ย พี่แกล้งหนูไง
<laughs> เชียร์ที่บ้านหรือว่าเชียร์ที่สนาม
เชียร์ที่สนามค่ะ
ทำไมครับ
อยากเชียร์ที่สนามแต่ไม่เคยนะคะ
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับโรเบิร์ตสัน
เอาเทรนต์ค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเด็กกว่า
ดูหนังหรือดูบอลครับ
ดูบอลค่ะ ไม่ค่อยชอบดูหนัง
แมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
กับ อุ้ยไม่เลือกได้ไหมเนี่ย
<laughs> ต้องเลือกสิ
โอ้โห
สักอันหนึ่งอะ
แมนยูแล้วกัน
เฮ้ยทำไมอะ
เขาทำอะไรเราไม่ได้นี่
อ๋อ โอ้โหเรียบร้อย ไม่โคตรเจ็บ เรียบร้อยเออเอเชียหรือยุโรป
ยุโรปค่ะ
โอเคโอเคโอเคกลางวันหรือว่ากลางคืนครับ
กลางวันค่ะ นอนดึกๆแล้วมันเสียสุขภาพอะ
เป็นคน healthy เนาะ
นิดนึง
หวานกับคาว
หวานค่ะ
ไม่กินข้าวเหรอฮะไม่กินข้าวเนี่ย
ก็หนูหมายถึงของทั่วไปไงแบบเวลาเรากินอะ
อ๋อโอเค โอเคนมกับกาแฟครับ
นมค่ะ กินกาแฟไม่เป็น
ภูเขากับทะเลครับ
ภูเขา
ทำไมไม่ชอบทะเลอะ
ทะเลทำให้เราดำค่ะ
อ๋อถึงว่าหนูเป็นนีออนมากเลยตอนนี้แสงตกจะโอเวอร์อยู่แล้วแสงโอริกี้กับลินการ์ด
ใช่นีออนนะ โอริกี้ค่ะ
ทำไมครับ
ทีมแชมป์
อ๋อแค่เป็นทีมแชมป์คือจบเลย
ก็ทีมเราอ่ะ ให้เราเชียร์ใครอ่ะ
เอ อสุดยอดสุดยอดถ้าสมมุติวันเนี้ยจะเลือกนักเตะแมนยูสลับกับนักเตะลิเวอร์พูลจะสลับใครครับ
อืม สลับใครเหรอคะ ไม่สลับแล้วกันค่ะ หนูว่าของเราก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วตัวเขาก็ดูผลงานเขาดิ เฮ้ยอันนี้ตัดออกได้ไหม <laughs> หนูโดนแน่เลยอะ
พูดอะไรกับแฟนแมนยูหน่อยครับ
สู้ๆนะ รู้ว่าเหนื่อยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็เดี๋ยวมันคงดีขึ้นนะเนาะ อืม
เป็นวันแรกที่ว่าพี่ว่าหนูปลอมมากเลยนะ <laughs> สุดท้ายครับฝากถึงแฟนลิเวอร์พูลทุกคนเลยฮะ
ปีนี้เรามาแรงมากนะคะ แล้วก็หนูเชื่อว่าทุกคนคงฟินเหมือนที่หนูรู้สึก ในที่สุดเราก็ทำได้นะคะ แชมป์แน่นอน ถ้าเกิดว่าโควิดไม่ระบาดไปมากกว่านี้ ดังนั้นทุกคนก็ช่วยกันสวดมนต์ด้วยนะคะ ยังไงก็ สวดมนต์ให้มันไม่ระบาดไปมากกว่านี้เนาะ เราจะได้ชูถ้วยแชมป์กันค่ะ
ครับขอบคุณนะท่านลินครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ